สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สงกรานต์คือวันหยุดที่ไม่ได้หยุด มีโครงการว่าจะทำศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง วันนี้เราทำความสะอาดบ่อ สองคูณสอง เมตรทั้งหมด สาม บ่อ ใช้เวลาทั้งวันเลยครับวันนี้ ตรงนี้จะเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทอง เดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับ บ่อนี้จะเป็นไซส์เหรียญสิบบาท ตรงนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นใหม่ครับ จัดการตัดหญ้าดาหญ้าดูสะอาดสะอ้านมากๆเลย บ่อ สองคูณสี่ เมตรอีกบ่อครับ บ่อนี้เป็นไซส์ขนาดเหรียญห้าบาท น่าจะมีประมาณ สองร้อย ตัวได้ ลูกค้าสั่งจองกันไว้หมดแล้ว ตรงนี้ก็จะทำเป็นบ่อพักหอยครับ แต่เลี้ยงแหนเป็ดเอาไว้ก่อน ตรงนี้เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยปังรอหน้าฝน ตรงนี้บ่อ สองคูณสอง เมตร เป็นลูกหอยอายุประมาณหนึ่งเดือนรอลงกระชังน้ำ ตรงนี้ก็เช่นกันครับ รอลงกระชังน้ำเดือนหน้า บ่อด้านหน้าจะเลี้ยงแหนแดงแหนเป็ดไว้เป็นอาหารให้กับหอยครับ เราทำกระชังน้ำเอาไว้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการไปกินเนื้อหอย ซึ่งตอนนี้มียอดสั่งจองล่วงหน้าประมาณ สิบ กิโลกรัมครับ เรามีทั้งหมด เจ็ด กระชังน้ำ ซึ่งจะมีกระชัง สองคูณสอง เมตร สาม อัน และ สองคูณสี่ เมตร อีก สี่ อันครับ บ่อ สองคูณหก เมตร เราทำไว้ให้กับร้านอาหารที่สั่งจองเอาไว้ครับ ในส่วนของบ่อดิน เราจะเอาหอยมาเพาะไว้ในนี้เยอะมาก เพื่อสะดวกในการคัดหอยตัวใหญ่ๆ เราจะมาเก็บกันตอนกลางคืนแบบนี้เลยนะครับ จับแยกไซส์สะดวกลงบ่อได้เลย ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ